เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดที่สนใจเติมเกมนะครับ ทางเรามีร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่มาให้บริการ ทั้งถูกทั้งสะดวกและปลอดภัย การันตีด้วยใบจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่น Ni no Kuni Cross World Forgot on VMix Apex Legends Mobile Crypto Ball Z on VMix Yogang Global Mia 4 A3 Steel Light และอีกมากมายหลายเกม ไว้ใจได้ สะดวกปลอดภัย หายห่วงแน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอห์นชาวไร่ครับ เอาล่ะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Eternal Evolution นะครับสำหรับเกมนี้ก็เปิด Open Beta เป็นที่เรียบร้อยนะ ในส่วนของ store ไทยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมาพร้อมกับภาษาไทยเลยด้วย ใครที่สนใจลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ เกมเป็นแนว Idle RPG นะ ซึ่งก็หลายๆคนน่าจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันเปิดทดสอบมาหลายรอบมากๆนะครับ แต่ว่ารอบนี้คือ Open Beta แล้วไงนะครับผมอ่ะมาดูบรรยากาศกันนะครับ ในส่วนของตัวเกมเนี่ยบรรยากาศตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าเมนูหลักนะครับ ซึ่งตัวละครที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะทำการต่อสู้ตามแบบฉบับของแนว Idle นะครับผมซึ่งอันนี้ก็ต่อสู้ไปเรื่อยครับตามด่านที่เราผ่านมานะครับผมคือมันเป็นแบบธีมต่างดาวนะครับ ก็จะมีพวกปีศาจอะไรต่างดาวอะไรเงี้ยมาบุกเรานะครับ ประมาณนั้นเลยนะตอนนี้ผมจะผ่านมาที่ด่าน3-1เนาะถ้าเกิดเราจะไปเล่นต่อนะครับ แล้วก็กดเข้ามาตรง dungeon ตรงนี้เพื่อที่จะไปต่อสู้ให้มันผ่านด่านต่อๆไปได้นะครับ แล้วตัวเกมเนี่ยถ้าเกิดเป็นระบบ Idle เนี่ยนะครับ ตรงนี้ด้านหน้านะ เราสามารถที่จะมากดรับของรางวัลจากกล่องอันนี้ได้นะครับเนี่ยกดเข้ามาเห็นป่ะแล้วเราก็กดรับได้นะครับ แล้วในส่วนของตัวการรับของรางวัลตรงนี้เนี่ยเห็นป่ะมันจะรับได้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมประมาณนี้นะ ไม่ว่าเราจะออฟไลน์ออนไลน์นะครับ เราก็สามารถมารับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะ แล้วก็จะมีให้เราเร่งความเร็ว auto นะครับเพื่อที่จะรับวัตถุดิบต่างๆได้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเร่งแบบฟรีๆเลยนะครับ ก็จัดไปนี่ครับเห็นไหมเราก็จะได้ของรางวัลวัตถุดิบต่างๆมาแล้วนะครับ รอบต่อไปนะครับจะต้องใช้เพชรตรงนี้ 50 เพชรนะประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปต่อสู้แล้วกันนะครับเนี่ยกดเข้ามาตรง dungeon เส้นเรื่องตรงนี้นะครับนี่ฮะเราสามารถที่จะจัดทีมก่อนได้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปต่อสู้เนาะแล้วด้านบนเนี่ยเขาก็จะบอกนะว่าเรามีพลังเท่าไหร่นะครับศัตรูมีพลังเท่าไหร่ เราอยู่ด่านอะไรนะตอนนี้นะครับเนี่ยกดเปลี่ยนตัวละครได้นะครับ ตรงนี้เลยสลับสับเปลี่ยนได้เลยนะครับ ว่าจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกเห็นปะประมาณนี้นะครับ พอเราจัดเรียบร้อยแล้วก็กดท้ารบไปได้เลย นี่แล้วมันก็จะพาเราเข้าไปต่อสู้นะครับบรรยากาศการต่อสู้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับมีเร่งความเร็วคูณ1คูณ2นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น auto การใช้ skill นะครับผมถ้าเกิดเราปิด auto ไปเราก็ต้องมากดใช้ skill ตรงนี้เองนะครับนะตรงนี้เราเปิด auto อยู่มันก็จะกดใช้ให้ นะครับแนะนำก็คือกด auto ไปเลยชิวๆนะครับเกมแนวเนี้ยมาเล่นค่อนข้างง่ายนะครับสบายๆนะครับผมแต่ว่าภาพเกมถือว่าโอเคนะสวยเลยนะครับโดยเฉพาะเวลาที่เราเปิดเข้าไปที่หน้าตัวละครนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเนี่ยอันนี้การต่อสู้นะรูปแบบ gameplay ก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวกดกลับไปก่อนนะครับ มาดูตรงตัวละครนะครับในส่วนของตัวละครนะฮีโร่ตรงนี้นะครับเนี่ยแล้วกดเข้ามาดูเลือกดูนะเห็นป่ะ เนี่ยฮะ ภาพสวยเลยนะครับในส่วนของตัวละครตรงนี้ดูดิทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ สวยจริงนะยอมรับเลยว่าทำสวยมาก เนี่ยเห็นป่ะ ดูครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะแล้วตัวละครก็มีค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับในส่วนของเกมนี้นะ ประมาณนี้เลยนี่ฮะ สลับดูได้ ปึ๊บดูดิเห็นไหม โอเคนะครับคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะมันจะมีแบ่งเป็นเผ่าเนาะมีเผ่ามนุษย์นะครับเผ่าพันธุ์เทพแล้วก็เผ่าพันธุ์ปีศาจนะครับซึ่งมันจะแบ่งชัดเจนเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นปีศาจอันนี้ก็จะเป็นเทพนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมนุษย์นะครับผมประมาณนี้โอเคนะครับส่วนต่อมานะครับตัวเกมเนี่ยเขาจะมีกาชาด้วยนะครับผมกาชาจะอยู่ตรงเขตฐานตรงนี้นะครับเนี่ยกดเข้ามาดู นี่ฮะณตรงนี้มันจะเปิดนะครับก็จะมีตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวมันก็น่าจะปลดล็อกเพิ่มเติมแหละนะครับอันนี้มันจะเป็นศูนย์กลางของฐานเรานะครับเนี่ยจัดหางานนะครับตรงนี้กดเข้ามา เขาจะให้เรามาสุ่มหาตัวละครนะครับได้นะอันนี้จะต้องใช้เจ้าตั๋วตรงนี้น่าต้องเป็นการเติมเงินนะถึงจะได้มานะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับอันนี้จะเป็นตั๋วที่เราสามารถที่จะไปแบบหาได้จากการเล่นผ่านด่านไปเรื่อยแล้วมันก็จะมีของรางวัลต่างๆมาให้นะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คืออัญเชิญแต้มมิตรภาพนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแต้มเพื่อนอะไรต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเราสะสมมาได้ก็ค่อยมาอัญเชิญนะครับแล้วก็จะมีอีก2อันนะอัญเชิญขั้นพื้นฐานกับอัญเชิญแบบตรงเนี้ยเกณฑ์อาหารแบบกำหนดสังกัดนะครับซึ่งก็เดี๋ยวมันจะปลดล็อกอีกทีนึงนะครับแต่ว่าของผมมันยังไม่ปลดล็อกไงนะครับมากดเปิดตรงนี้แล้วกันนะครับ10 ครั้งลองดูซิว่าผมจะได้ตัวละครระดับดีแค่ไหนนะครับโอเคจัดไป มาแล้วนี่ โอ้ โอเค เห็นเขาบอกว่าเรทการอัญเชิญของเกมนี้ค่อนข้างที่จะเกลือพอสมควรนะ โอเคมา ตัวแรกครับเขียวธรรมดาเลยนะครับตัว2ตัว3โอเคโอ้โห โอ้โห รู้สึกมันจะมีม่วงด้วยแหละเนี่ยเห็นป่ะนะครับคือมันกำหนดไว้แล้วว่ามันจะมีสีม่วงมาให้นะครับ โอเคเรียบร้อย นี่ครับได้ตัวสีม่วงมาตัวหนึ่งนะครับผม ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการโฆษณาขายของนะครับโอเครอบต่อไปถ้าเกิดจะเปิดอีกนะครับจะต้องใช้เนี่ยครับเพชร 2,700 เพชรในการเปิดนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมีในส่วนของโค้ดมาให้ด้วยนะมีอยู่อันนึงนะครับโค้ดจริงๆมันมี2แต่ว่าอีกอันหนึ่งมันหมดอายุไปแล้วนะครับเหลืออีกอันนึงที่เขาจะแจกเพชรมาให้ 1,000 เพชรนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้อยู่ใต้คลิปนะครับและนี่คืออะไรวะจุดแลกเปลี่ยนกดเข้ามาดูก่อนอ๋อไอที่เราได้เมื่อกี้ไงนะครับเราสามารถเอามาแลกเปลี่ยนจากตรงนี้ได้ด้วย นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการเปิดกาชานะครับ ทีนี้ก็ถ้าเกิดว่า เราได้โค้ดมาแล้วใช่ป่ะเรากดเข้ามาตรงนี้นะเนี่ยฮะมันจะมีให้เรากดเข้ามาตรงตั้งค่าอยู่นะครับซึ่งในส่วนของการตั้งค่าตรงนี้ก็จะเป็นการปรับกราฟิกต่างๆมาปรับได้เรื่องเสียงก็ปรับได้นะครับในส่วนของการเติมโค้ดเนี่ยมันจะอยู่ตรงบัญชีผู้ใช้ตรงนี้แล้วก็เนี่ยครับรหัสของขวัญกดเข้ามาแล้วก็เอาโค้ดมากรอกใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็ภาษาเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วมันไม่เป็นภาษาไทยนะครับก็มาปรับได้เนี่ยตรงนี้เลยนะครับกดเปลี่ยนเห็นป่ะมันจะมีภาษาให้เราเลือกเปลี่ยนหลายภาษาเลยนะครับรวมถึงภาษาไทยนะประมาณนี้นะครับผมโอเคทีนี้ก็ในส่วนของฮีโร่ที่เราได้มาใช่ป่ะนะครับก็กดเข้ามาดู โอเคครับตัวละครต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดเขาได้นะครับโดยการกดเลือกเนาะกดเลือกเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการอัพขั้นตรงนี้ครับนี่ครับ อัพไปเลย นี่ มันจะมีให้เราปลด limit อยู่นะครับนี่ฮะพอถึงเลเวล10ใช่ป่ะต้องปลด limit ใช่ไหมก็กดทะลวงไปเลยนี่ แล้วมันก็จะมีการปลดล็อกในส่วนของ skill ใหม่มาให้ด้วยนะครับโอเคนี่ฮะ อัพเลเวลไปต่อนะครับตัวละครจะได้เก่งๆเนี่ย ยิ่งสูงนะครับก็จะยิ่งใช้เจ้าตรงนี้ครับเยอะขึ้นนะเป็นการทะลวงแต้มเข้าไปนะครับมันจะได้อัพแบบพลังเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้ครับอุปกรณ์นะครับผมถ้าเราได้มาก็กดใส่เข้าไปนะครับสวมใส่ในคลิกเดียวเห็นไหมประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นการปลดล็อกในส่วนของพรสวรรค์เพิ่มเติมนะครับก็ใช้อันนี้นะในการปลดล็อกครับก็จัดไปโอเคเรียบร้อยเห็นไหมฮะปลดล็อกพรสวรรค์แล้วมันก็จะเก่งขึ้น นะครับส่วนแต้มอื่นๆนะครับที่เราจะไปหาเนี่ยมันไม่ใช่แต้มนี่เนาะเขาเรียกว่าเป็นพวกของที่จะอัพขั้นนะเราสามารถหาได้จากตรงนี้ครับพรมแดนนะครับกดเข้ามาแล้วมันก็จะมีให้เราไปหาเห็นไหมเนี่ยของพวกนี้นะครับที่เอาไว้อัพขั้นแล้วก็เอาไว้ไป ใส่ตรงพรสวรรค์นะครับเราจะได้หาจากตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้ด้วยนี่หว่านี่ไงบัตรเกณฑ์ทหารนะครับคือมันจะมีเปิดเป็นรอบๆเห็นไหมมันจะมีระยะเวลาบอกนะครับซึ่งณตรงนี้เราจะเข้าไปไม่ได้แล้วนะครับมันจะมีรอบให้เราไปเปิดนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ ลองเข้ามาดูนะครับเนี่ยมันจะมีเวลาบอกไว้ชัดเจนนะครับโอเคประมาณนี้นะต่อมาก็มันจะมีตรงนี้ด้วยครับวิวัฒนาการกดเข้ามาดูนี่เขาจะมีให้เรามาทำการวิวัฒนาการนะครับโดยตัวละครที่มันซ้ำกันนะครับเราสามารถที่จะทำการวิวัฒนาการได้มาดูครับปลดประจำการมีให้เราเลือกปลดประจำการได้ด้วยเห็นไหมกดเลือกอัตโนมัติแบบนี้ครับตัวที่เราไม่ได้ใช้นะครับเนี่ยเป็นตัวกากๆแล้วก็ปลดไปเลยนะครับเราก็จะได้ของแบบนี้มานะครับเอาไว้ไปอัพตัวละครเพิ่มเติมได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนของการวิวัฒนาการนะครับเนี่ยตัวนี้เห็นปะที่เราใช้อยู่ใช่ไหมนะครับแล้วก็เอามาวิวัฒนาการได้นี่ครับจัดไป โอเคพลังเพิ่มเติมขึ้นมานี่เรียบร้อยประมาณนี้นะครับก็จะเป็นตัวซ้ำนะครับแล้วก็มีการ reset นะครับมีเกิดใหม่ฮีโร่อะไรประมาณนี้นะครับผม ต่อมาก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกระเป๋าเนาะนะครับกระเป๋าแล้วนั่นเองนะครับอุ๊ยอันนี้เป็นของใช้งานได้ด้วย จัดไปดิรออะไรนี่โอเคชิ้นส่วนนะครับอันนี้ใช้งานได้หรือเปล่า ปึ๊บ เฮ้ยได้ตัวม่วงมาใหม่นี่หว่านะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นชิ้นส่วนของตัวฟ้าอ๋อแล้วต้องใช้ ทุกๆ60ชิ้นส่วนนะครับถึงจะปลดล็อกเป็นตัวละครมาได้นะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคต่อมาก็จะเป็นตรงนี้ครับ Battle Pass นะครับตัวเกมมีระบบ Battle Pass ด้วยนะครับก็มากดรับไปเนี่ยฮะปลดล็อกนะครับ Battle Pass ตรงนี้นี่เขาก็จะมีของแจกเห็นไหมนะครับโอเคด้านบนก็คือฟรีด้านล่างก็คือเติมเงินนะครับแน่นอนว่าเติมเงินมันจะต้องได้เยอะกว่าอยู่แล้วไงนะโอเคนะครับต่อมาก็จะเป็นพวกนี้ครับนี่มีแพ็กการเติมเงินครั้งแรกนะ เข้ามาดูได้นะครับใครที่เติมเงินครั้งแรกก็จะได้ของรางวัลตามนี้นะครับผมโอเคต่อมานะครับก็จะเป็นพวกห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับลองกดเข้ามาดูว่ามันมีอะไรนี่ฮะอันนี้ก็กดรับได้ก็จัดไป ประมาณนี้นะครับ อันนี้ด้วยนะครับฉลองนะครับผมก็กดไปนี่โอเคอุ้ยได้เหมือนจะเป็นตั๋วที่เอาไปเปิดตรงนั้นใช่ปะแล้วก็มีตรงกิจกรรมตรงนี้นะครับนี่ก็มากดรับให้เรียบร้อยนะฮะมีของแจกอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้นะ แต่ว่าเรทกาชาก็ค่อนข้างเกลือพอสมควรนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมเปิดกาชาอีกสักรอบดีกว่าแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรละนะตอนนี้นะครับมาครับลองกาชา3,870 เพชรจัดไป โอเคปึ๊บ ดูซิว่ามันจะเกลือแค่ไหน นี่ มาแล้วครับ น่าจะมีสีม่วงมานะ เห็นม่วงๆมาแล้ว โอเคจัดไปเปิด ปึ๊บตัวแรกครับสีเขียวมาเลยทีเดียวเชียวโอ้โห โอ้โห เอาฟ้าบ้าง ไหนอะม่วงอะ เฮ้ย เอาแล้วครับเอาแล้วครับ โอ้ไม่น่ามีว่ะ ไม่มีจริงๆฮะเห็นป่ะเลทมันค่อนข้างที่จะแบบเกลือมากเลยนะไม่ใช่ว่ามันจะได้ง่ายๆนะครับ <laughs> เฮ้ยมีเกณฑ์อาหารแบบกำหนดเปิดแล้วอันไหนมาดูซิ โอเคอันนี้โอ้เสียดายว่ะมันยังมีแค่ไม่ถึงไม่ครบอ่ะนะครับถ้าเกิดผมจะเปิด10ครั้งแล้วผมจะต้องซื้ออะไร อะไรเนี่ยไปรับอ๋อต้องมาซื้อตรงนี้โอเคครับเติมเงินน่ะนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไม่เติมดีกว่านะครับโอเคอันนี้คืออะไร อ๋อเป็นเหมือนการกำหนดใช่ไหม ว่าเราจะเอาตัวไหนอะไรอย่างนี้นะครับแต่ใช่ว่าจะได้นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตรงภารกิจนะครับอันนี้ก็คือกดรับในคลิกเดียวเลยนี่ฮะรับของรางวัลมาแล้วนะครับผมทำภารกิจสำเร็จก็มากดรับได้เลยนะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคหมดแล้วนะครับในส่วนของตัวเกมบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะต่อไปก็จะเป็นบรรยากาศเข้าไปต่อสู้อีกรอบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับลืมบอกไปว่าเวลาที่เราต่อสู้เนี่ยนะครับมันจะมีตรงนี้ด้วย พอเราผ่านด่านตามที่มันกำหนดนะครับมันก็จะมีของมาแจกเห็นป่ะ ผ่านด่าน3-4ก็จะได้ตามนี้3-16ก็จะได้ตามนี้แล้วก็3-24ก็จะไปเปิดกาชาหาตัวละครใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมมันจะมีแจกเรื่อยๆนะครับเอามากดเข้าไปต่อสู้อีกสักรอบเฮ้ยทำไมตัวละครผมหาย อ๋อนี่ไงเอาลงไปแล้วก็เอามาแทนตัวไหนดีล่ะ โอเค ดีป่าวะเนี่ย <laughs> ลองดูแล้วกันนะครับผมนี่ลองต่อสู้ไปแล้วก็เล่นความเร็วไปเลยปึ๊บนี่ครับ โอเค สู้ได้ชิวๆนะฮะ โอเค นี่ เรียบร้อย โอเคครับผมเอาล่ะยังไงก็บรรยากาศในส่วนของตัวเกมประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจโหลดได้เลยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนครับผม